ซื้อ Sdcard มานะครับ ใช้ได้ไม่ได้อะไรยังไงนะครับ จะเอามาใส่เทปวิทยุธรรมะนะ ซึ่งธรรมะที่ผมเลือกก็เป็นธรรมะของพุทธวจนะนะ หาโหลดฟรีได้เลยตามอินเทอร์เน็ตนะฮะนะครับ โหลดได้โหลดได้เลยนะ เราก็ใช้ตัวอ่าน Sdcard นะเสียบเข้าไปนะฮะ ต่อเข้าคอมนะฮะ แล้วก็เอาบทพุทธวจนะที่เราต้องการเนี่ย copy เลยนะนี่ครับ เดี๋ยวถ่ายดูว่าใช้จริงนะครับ เดี๋ยวมาดูความจุกันนะ ความจุก็ประมาณ ยี่สิบเก้า กิกนะฮะ เดี๋ยวเราถ่ายข้อมูลเลยว่าไวไหมครับ โอ้อัตราการถ่ายข้อมูลไม่เร็วเลยนะ คือว่าปุ๊บแบบนี้ข้อมูลมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูขอดูก่อนนะ ข้อมูลที่ถ่ายโอนไปอยู่ที่ประมาณสองกิกนะ โดยรวมก็ไม่แรงนะ โคตรช้าเลย ประมาณเกือบสองนาทีมั้งถ่ายโอนข้อมูลสองกิกเนี่ยใช้ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะเนี่ยเพราะว่าซื้อมาร้อยร้อยนิดๆเนี่ยร้อยแปดบาทมั้งปุ๊บเรียบร้อยนะฮะ เราก็จะได้ไฟล์ เอ็ม พี สาม เข้ามาแล้วนี่นะฮะ อยู่ตรงนี้ตรงอ่านการ์ดเดี๋ยวเราเอามาใส่วิทยุเลยนะ ว่าเป็นยังไงชึบโจ๊ะเปิด โจ๊ะ
Bluetooth mode.
เอออะไรวะ
Bluetooth mode.
ทำไมเป็นบลูทูธโหมดวะ
S D card mode.
เออ โอเค เอสดี
เจริญพรญาติโยมทุกคน
เอส ดี card mode
วันนี้ก็ได้มามีโอกาสให้ธรรมะกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งที่นี่
ใช้ได้นะ
อันนี้ก็เป็นที่ใหม่นี้ยังไม่เคยมาเพิ่งมา
แจ่มเลยนะ
ครั้งแรกที่ใหม่ มาคราวก่อนๆก็อยู่ที่เก่า
อันนี้ก็เป็นบทพุทธวจนะประมาณนี้นะฮะ
คุณธรรมจริยธรรมก็คงเห็นแล้วนะว่า ใน